สวัสดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน สวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาว เบิดสู่หม่องสู่บ่อน สวัสดี FC กรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าต่างจังหวัดทั่วประเทศ หรือว่าประเทศนอกพี่น้อง สวัสดี ยินดีเข้าสู่ช่องยูทูบทุกท่านพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมารีวิวชมบรรยากาศบ่อเกลือพี่น้อง รีวิวบ่อเกลือ อยู่ที่บ้านบ่าวมุนเองพี่น้อง บ้านนาคำพี่น้อง ตำบลกุดดาดพี่น้อง อุบลพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง มันก็สิเป็นซาขาวๆ ซาขาวๆ เป็นเกลือพี่น้อง ซาขาวๆ เป็นเกลือ เกลือเบิดพี่น้อง เกลือเบิด เป็นเกลือพี่น้อง แล้วก็เอาหญ้าออกพี่น้อง มันขึ้นไปเบิดนำหมู่ เป็นบ่อมาแต่มื้อตั้งบ้านพุ้นพี่น้อง ประมาณ 80 ปีล่ะพี่น้อง หรือว่า 100 ปีพี่น้อง อันดับแรกเขาก็ทากวาดเป็นกองเป็นกองพี่น้อง ทากวาดเป็นกองต้อมไว้พี่น้อง แล้วก็เอาขุดใส่คุพี่น้อง มื้อนี้มารีวิววิธีเฮ็ดพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้อง มารีวิวว่าเขาเฮ็ดจั่งใดแหน่ แต่ว่าก็สิบ่ขออภัยเด้อพี่น้อง บ่ได้มีคนมาเฮ็ด เพราะว่าเขาต้มแล้วผ่านไปแล้ว บ่าวมุนก็เลยมารีวิว ไปเบิ่งกันเลยขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกนี่ก็กวาดเป็นกอง แล้วก็เอาโกยใส่กุพี่น้อง วันนี้ขั้นตอนที่สอง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ขั้นตอนสอง ขั้นตอนที่สอง ขั้นที่สองก็เอามาใส่ฮางพี่น้อง ใส่ฮาง เอามาใส่ฮาง ก็สิเฮ็ดฮางไว้สองอันสามอันพี่น้อง ขั้นตอนที่สองเอามาใส่ฮาง เอาใส่ในนี่พี่น้อง ใส่ในฮาง เอาดินใส่ในฮาง ดินเกลือพี่น้อง เอาใส่ในฮางไว้ แล้วก็เอาน้ำใส่พี่น้อง เอาน้ำใส่แล้วก็กรองลงลุ่มพู้นพี่น้อง กรองลงมันก็สิไหลลงเป็นฮูอยู่ลุ่มพี่น้อง ต้องเฮ็ดเป็นแบบนี้พี่น้อง เฮ็ดเป็นฮาง บ่แม่นว่าต้ม บ่ทันได้ต้มพี่น้อง ขั้นตอนที่ 2 นี่ เพียงว่าเอาใส่ฮางกรอง เอาน้ำเค็มมันซะก่อนพี่น้อง เอาน้ำเกลือนั่นน่ะพี่น้อง นี่อีกฮางหนึ่งพี่น้อง ก็ต้องใส่ เอาใส่ฮางพี่น้อง ใส่ฮาง ดินเกลือพี่น้อง มันก็สิไหลลงมาทางใต้พี่น้อง เห็นบ่ เห็นเพิ่น เบิ่งสังเกตแหลมๆ นี่มันก็สิไหลลงมาพี่น้อง เป่งใส่ฮางบัดนี้พี่น้อง กรองเอาน้ำมันเป่งใส่ฮาง มื้อนี้ขั้นตอนที่ 3 พี่น้อง ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 มื้อนี้ก็เอามาใส่ฮาง ฮางเหล็ก ฮางสังกะสีนี่แหละพี่น้อง ก็ขุดลงเป็นหลุม ขุดลงเป็นหลุม มื้อนี้ก็เอาน้ำนั่นใส่ในฮาง มื้อนี้พี่น้องก็ดังไฟต้ม ต้ม มื้อนี้น้ำมันก็ น้ำเกลือก็สิเป็นเกลือพี่น้อง น้ำเกลือก็สิเป็นเกลือ เป็นเกลือออกมาพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาหวด เอาหวดนั่นมากรองนำพี่น้อง หวดมากรองนำ หวดมากรอง หวดมากรองแล้วดังไฟใส่พี่น้อง เจาะฮู เจาะฮูแล้วก็เอารางวางพี่น้อง รางวางทางใต้พี่น้อง แล้วก็ต้มออกมาเป็นเกลือพี่น้อง มันเป็นเกลือ บริเวณเนื้อที่ก็สิมีอยู่ประมาณ 3 ไร่พี่น้อง มีแต่ปูตะเป่า มาแต่มื้อตั้งบ้าน บ่าวมูลเองพุ้นพี่น้อง เนื้อที่ 3 ไร่ ก็สิเป็นบ่อ เขาก็มาต้มอยู่คู่ปีพี่น้อง ต้มอยู่คู่ปี น้ำหมู่นี้บ่ค่อยเค็มพี่น้อง แต่ว่าก็บ่หลายพี่น้อง ส่วนมากสิไหลลงไปอยู่พุ้นพี่น้อง บ่อเกลือพี่น้อง เป็นเกลือพุ้น พุ้นเป็นเกลือพี่น้อง นี่แม่นเบิดพี่น้องนี่ เกลือ ขออภัยหลายๆ พี่น้อง บ่ได้รีวิวตอนเขาถ่ายเขาต้มให้เบิ่งพี่น้อง บ่าวมูลก็เลยมารีวิว ลงมามูลอยู่นี่ก็เลยว่ามารีวิวบ่อเกลือพี่น้อง จักสิรีวิวอิหยังพี่น้อง งานการก็ยังบ่ทันมี อัน คลิปกินหรือคลิปไปหั้นไปนี่ก็บ่ได้รีวิวพี่น้อง ลงมามูล ยากลงมามูลคู่มื้อพี่น้อง หาปลา มื้อนี้ก็มาหาปลาก็เลยมารีวิวให้เบิ่งพี่น้อง ขออภัยหลายๆ เด้อ เบิ่ง อันนี้ธรรมชาติ บ่อเกลือไปซะก่อนพี่น้อง มันเป็นมา 100 ปีแล้วพี่น้อง มีมาจั่งซี้ บ่าวมูลเกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เห็นบ่พี่น้อง เป็นขาวๆ เหลี่ยมๆ ขาวๆ เหลี่ยมๆ แม่นเบิดพี่น้อง นำหมู่นี้ กวาดเป็นกองเป็นกองเป็นกองพาไว้ พู้นพี่น้อง แดดแหน่จักหน่อยมื้อนี้พี่น้อง แม่นเบิดพี่น้อง พู้น เค็มหลายจนดินแตกพี่น้อง เค็มหลายจนดินแตก พู้นแม่นเบิดพี่น้อง เกลือพี่น้อง จนออกเหลี่ยมยิบๆๆๆ พี่น้อง เกลือ บ่อเกลือ แถวตำบลกุลาด แถวบ้านบ่าวมูลก็มีบ่อเดียวพี่น้อง อยู่นี่ อยู่ริมมูลพี่น้อง บ่อเกลือ แม่นเบิดพี่น้อง เกลือ เกลือมาเลยพี่น้อง มาต้มเกลือนำกันเด้อ ซ้ำบ่ทันถึงหน้าฝนพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เกลือ บุญบั้งไฟพี่น้อง พู้นบั้งไฟขึ้นน่ะ เห็นบ่พู้นพี่น้อง บั้งไฟหมื่น มื้อนี้เสียงบั้งไฟขึ้น เห็นพู้น เห็นเป็นอันนั้นเลยพี่น้องพู้น บุญบั้งไฟบ้านท่าช้างพี่น้อง ได้ยินเสียงหมอลำมาอยู่พี่น้อง เขามื้อนี้มื้อจูดของเขาพู้น ขึ้นอย่างสั้นพี่น้อง บ่ลงมา ครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลาย รีวิวถ่ายบ่อเกลือให้เบิ่งพี่น้อง เขาเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งใด แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง เพียงแต่ว่ารีวิวให้เบิ่ง บ่ได้มาต้ม บ่ได้มาหยังพี่น้อง รีวิวบ่อหม่องมีเกลือให้เบิ่งพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องบ่าวมูลพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิป ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่หม่องสู่บ่อน เบิดสู่ผู้สู่คน FC บ่าวมูล ช่องบ่าวมูลเด้อพี่น้อง อย่าลืม อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง มีหยังมีหยังสิรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวมูลแล้ว พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ่มีหยังหลาย เด้อพี่น้อง มีหยังก็สิรีวิวถ่ายให้เบิ่ง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ